ในที่สุด Ford Everest ก็ประกาศราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับรุ่นย่อยที่แท้จริงนะครับ จากที่ในมอเตอร์โชว์นั้นจะบอกแค่ 2 รุ่นย่อยก็คือ Sport ขับ 2 กับ Titanium ขับ 4 แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมี 4 รุ่นย่อยด้วยกัน หรือจะมีรุ่นเทรนที่เป็นรุ่นเริ่มต้นกับ Titanium Plus ที่เป็นเวอร์ชันขับ 2 มาดูกันว่าทั้ง 4 รุ่นย่อยนี้จะมีออปชันอะไรที่ต่างกันบ้าง มาเริ่มกันที่รุ่นเทรนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ออปชันน้อยที่สุด แต่สิ่งที่ให้มาก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟหรี่และไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เป็นรูปตัว C กระจังหน้าก็จะมีการตกแต่งโครเมียมเฉพาะตรงกลางเท่านั้น ไฟตัดหมอกหน้าก็ให้มานะครับพร้อมกรอบโครเมียม ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ 6 ก้าน โดยหลายค่ายนะครับก็จะให้ล้อแบบนี้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนกระจกมองข้างและมือจับประตูนั้นตกแต่งด้วยสี Color Key หรือก็คือสีตามตัวรถนั่นแหละครับ บันไดข้างก็ตกแต่งด้วยสีดำ เช่นเดียวกับราวหลังคานะครับที่เป็นแบบแนบกับตัวหลังคาเลย ส่วนด้านท้ายนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ไม่ได้ไฟท้ายแบบ LED เต็มรูปแบบ ดังนั้นคิ้วด้านหลังนั้นก็จะเป็นสีดำล้วนเลย ตรงคำว่า Everest นะอยู่ข้างในประตูหลังด้วยนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟถอยที่เป็นแบบหลอดไส้ ทางนี้นะครับก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้และยางกันโคลนสีดำทั้ง4ล้อ และเสาอากาศนะครับก็จะเป็นแบบครีบปลาผสมกับเสาสั้น ซึ่งหลักๆนั้นก็คือเสาสั้นนั่นแหละครับแต่จะใส่กรอบให้คล้ายกับครีบปลามากขึ้น เข้ามาที่ข้างในกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าถึงขนาดรุ่น XL ใน Ranger นั้นก็จะมีจอแล้ว รุ่นนี้ก็ต้องมีด้วยเช่นกันนะครับ โดยจะมีหน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว ประกอบไปด้วยชุดเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วก็จะมีวิทยุมาให้พร้อมกับบลูทูธและ USB ตามสูตร ระบบปรับอากาศแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นแบบธรรมดาครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบธรรมดาก็จริง แต่ปุ่มที่ให้มานั้นก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว ถ้าจะรู้ว่าเป็นออโต้หรือธรรมดาก็ต้องเข้าไปที่หน้าจอเท่านั้น เพราะว่า Ford ก็จะเล่นแบบนี้เลย อีกทั้งยังสามารถเซตตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้ผ่านจอกลางอีกด้วย ส่วนที่ชาร์จนะครับก็จะให้แบบทั้งไร้สาย ซึ่งไม่จำเป็นต้องเล่นรุ่นท็อปเหมือนกับรถบางรุ่น แล้วก็จะมี USB Type A Type C มาให้ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่เป็นแบบรางตรง พร้อมกับหัวเกียร์ที่จับถนัดมือ และรุ่นนี้ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่า Toyota Fortuner จะเป็นรถรุ่นเดียวในตลาดณเวลาที่ถ่ายคลิปนั้น เป็นเบรกมือแบบดึง ซึ่งอนาคตนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ แน่นอนว่าต้องมีการหุ้มหนังเพราะมัลติฟังก์ชัน ทั้งปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์ จอแสดงผลการขับขี่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control อันนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะ มาตรวัดก็เป็นแบบแสดงผลขนาด 8 นิ้ว แสดงฟังก์ชันพื้นฐานครบครัน ตัวเบาะนั้นไม่ต้องห่วงครับ เป็นเบาะหนังแน่นอนครบทุกรุ่น ฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า แต่ฝั่งผู้โดยสารนั้นปรับด้วยมือ ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะมาพร้อมกับแอร์หลังที่อยู่บนหลังคาพร้อมกับไฟอ่านแผนที่ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์อยู่ตรงกลางและปุ่มปรับแอร์ที่เป็นแบบ manual ทุกรุ่น กระจกไฟฟ้านะครับ ก็จะมีออโต้เฉพาะคู่หน้าเท่านั้น ซึ่งก็ยังดีกว่าบางค่ายนะครับ ที่ยังให้เฉพาะด้านคนขับอยู่ แผงบังแดดคู่หน้านะครับก็จะมีแค่กระจก2ฝั่งเท่านั้นยังไม่มีไฟมาให้ ระบบความปลอดภัยนั้นก็ให้มาแบบพื้นฐานจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมการทรงตัวและป้องกันรถพลิกคว่ำระบบช่วยขึ้นเขาและถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ส่วนกล้องนั้นก็จะให้แค่ด้านหลังเท่านั้น เรียกได้เลยว่าออปชันนั้นแม้ว่าจะไม่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ แต่ก็ไม่ตกยุคสำหรับรถยนต์พื้นฐานสมัยนี้นะครับ ซึ่งราคาของรุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ 1,334,000 บาท และถ้าเทียบกับคู่แข่งจะเป็นยังไงสำหรับ Mu X นั้นแน่นอนว่ารุ่น Active นั้นราคาจะถูกที่สุด แต่ออปชันของรุ่น Active นั้นมันน้อยเกินไปครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จึงอัปเกรดไปเล่นรุ่น Luxury เสียมากกว่า และออปชันนั้นก็ทัดเทียมกับคู่แข่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคานั้นเห็นได้ชัดเจนว่า Fortuner นั้นราคาแพงที่สุดในกลุ่ม ส่วน Nissan Terra นั้นแม้ว่าราคานั้นก็จะเกาะกลุ่มกับ Mu X รุ่น Active แต่ออปชันที่ได้นั้นก็พอๆกับคู่แข่งตามที่ได้เห็นมาทั้งหมดนี้เลย ซึ่งออปชันเต็มๆนั้น เดี๋ยวจะหาเวลาเทียบกันอีกทีนึงบอกเลยนะครับว่าเยอะมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าสปอร์ตก็ต้องตกแต่งให้มันดูเข้มๆหน่อย ดังนั้นนะครับอะไรตกแต่งสีดำได้ก็ตกแต่งให้หมดนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือกระจังหน้านั้นก็จะเป็นสีดำล้วน ชายล่างกันชนก็เช่นกัน กระจกมองข้างกับมือจับประตูก็เอากับเขาด้วยเช่นกัน ส่วนล้ออลลอยนั้นมา 18 นิ้วไม่สมศักดิ์ศรีครับ อัพเป็น 20 นิ้วไปเลย พร้อมกับตัวอักษรเอเวอเรสต์บนฝากระโปรงหน้าที่ต้องให้มาอีกด้วยเช่นกัน ส่วนข้างหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ด้วยเช่นกัน สังเกตดีๆว่าข้างในฝาท้ายนะครับก็จะมีเส้นขีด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 มา นอกจากนี้นะครับประตูท้ายก็ต้องติดตั้งด้วยไฟฟ้าจะได้สมศักดิ์ศรีว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดให้ดูคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ข้างในนะครับต้องบอกก่อนว่าจะมีการตกแต่งพิเศษตรงที่เบาะนั่งนั้นหุ้มหนังก็จริง แต่ก็จะมีปักคำว่าสปอร์ตเพื่อให้ดูว่ารุ่นนี้นะก็จะต่างจากพวก และหลายคนคิดว่าออปชันนั้นก็คงไม่ต่างกับรุ่นเทรนใช่ไหมไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าจะมีการอัปเกรดออปชันนอกจากประตูท้ายไฟฟ้าตามที่เรามาก่อนหน้านี้ ก็ยังจะมีเบาะคนขับและผู้โดยสารนั้นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ แต่ฝั่งผู้โดยสารนั้นจะปรับแค่4ทิศทางเท่านั้น ไฟหน้านั้นก็จะมีอัตโนมัติเช่นเคย แต่จะเพิ่มก็คือกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ USB มาให้ ก็คือมาเป็นแพ็คเลย พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แน่นอนว่าก็ต้องมีแอร์ออโต้แล้วก็แยกฝั่งซ้ายขวาอีกด้วย ส่วนปลั๊กไฟนั้นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือแถว2นะครับจะมาเป็นแบบ USB และไฟ 12 โวลต์ก็จะย้ายไปที่เบาะนั่งแถว 3 แทน ปิดท้ายด้วยแผงบังแดดนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ ส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ 1,464,000 บาท หลายคนมองว่าโอ้โห เฮ้ย ราคามันก็ไม่แพงนะ ออปชั่นก็ครบ แต่น่าจะได้ระบบความปลอดภัย ฟอร์ดบอกว่า อ๋อ อยากได้ระบบความปลอดภัยใช่ไหม จัดให้ครับ แต่ต้องเพิ่มเงินถึง 60,000 บาทเพื่อจะได้ระบบนี้ โอเคใจเย็นก่อนครับทุกคน มาดูกันว่าเงิน 60,000 บาทที่เพิ่มมาได้อะไรบ้าง เริ่มจากระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็จะมีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ปรับได้ทุกย่านความเร็วเลย พร้อมกับ Stop and Go ก็คือหยุดปุ๊บ ระบบก็จะทำงานต่อไม่มีแบบตัดทิ้งอะไรทั้งนั้น พร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าและหลังและมีเบรกอัตโนมัติมาให้ตามสูตร แล้วก็ระบบช่วยเตือนรถให้อยู่ในเลนกลาง แล้วก็จะป้องกันไม่ให้รถออกนอกเลนอีกด้วย ระบบไฟสูงก็เปิดปิดอัตโนมัติได้เช่นกัน ก็มีระบบหักเลี้ยวเมื่อเจอสิ่งกีดขวางโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีระบบเตือนมุมอับด้านข้าง หรือขณะถอยหลังมาให้อีกด้วยเช่นกัน กล้องมองภาพก็จะมีรอบคันเลย พร้อมกับเซ็นเซอร์ที่มีให้รอบทิศทาง ระบบควบคุมหลังการชน อธิบายง่ายๆก็คือว่ารถชนปุ๊บ รถก็จะส่ายแล้วก็ เสียการควบคุม แต่คันนี้ไม่ใช่ครับ ระบบก็จะช่วยให้รถนั้นนิ่งขึ้นกว่าคันอื่นๆ รวมถึงก็จะมีการอัปเกรดจอกลางให้เป็นขนาด 12 นิ้ว และจอมาตรวัด 12.4 นิ้ว เรียกได้ว่าก็ให้มาแบบเต็มรูปแบบเลย ในราคาเท่านี้ก็ถือว่าพอรับได้นะ เรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องไปได้รุ่นท็อปนะครับ จะได้ออปชั่นมาครบครัน มาที่รุ่นท็อปของรุ่นขับ 2 กันบ้างนะครับ อย่างรุ่นไทเทเนียมนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คืออะไรก็ตามที่ตกแต่งด้วยสีดำก็จะกลับมาเป็นโครเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า และก็กระจกมองข้างนะครับ ที่เปลี่ยนเป็นแบบโครเมียมด้วยเช่นกัน หลังคาและบันไดข้างก็จะตกแต่งด้วยสีเงิน เช่นเดียวกับป้ายลายขนาด 20 นิ้ว ลายเดียวกันแต่จะเปลี่ยนสีให้ดูสุภาพขึ้น ทั้งนะครับ ไฟส่องสว่างบริเวณกระจกมองข้างก็ติดตั้งมาให้อีกด้วยเช่นกัน เพื่อสร้างบรรยากาศภายในให้ดูหรูหรา แล้วก็มองเห็นตอนกลางคืนได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้างในนะครับก็จะมีการอัพจอมาตรวัดให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่นเดียวกับชุดเครื่องเสียงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นกัน ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้สีภายในสวยๆอย่างเช่นสีเบจอย่างที่เห็นนี้นะครับก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฟส่องสว่าง Ambient Light มาให้อีกด้วยเช่นกันสามารถปรับได้จากหน้าจอเลย ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นให้ระบบเต็มรูปแบบมาเลยเหมือนกับ Everest Sport ที่เพิ่มออปชันเข้ามา ซึ่งรายการทั้งหมดนั้นนะครับก็มาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแต่อธิบายไปแล้วในรุ่นสปอร์ตที่พูดไปก่อนหน้านี้ นอกนั้นก็จะมีระบบสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ปลั๊กไฟแบบไฟบ้าน 230 โวลต์ ท้ายด้วยเบาะแถว 3 ที่สั่งพับได้ด้วยไฟฟ้า เอาละไหนๆก็ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ใช้ชื่อรุ่นย่อยเดียวกันแล้วก็มาเล่าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งมีข้อแตกต่างอยู่ที่ไฟหน้านั้นก็จะเป็นแบบ Matrix LED นะครับ ก็คือแบบที่เห็นนี่เลยเป็นโปรเจคเตอร์คู่ เกียร์อัตโนมัติที่เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนี่เลยก็จะเป็นแบบคล้ายๆจอยสติ๊ก ฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์โหมดขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือจะเลือกตามรูปแบบถนนได้ถึง 7 แบบ แล้วก็จะมีระบบช่วยลงเขาอัตโนมัติมาให้ตามสูตร สวมด้วย diff lock ไฟฟ้าอีกแรง และระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ อ้าว หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงเพิ่งมีในรุ่นขับ 4 ใช่ครับ รุ่นขับ 2 นั้นจะถูกตัดออกไป ส่วนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนั้นก็จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เรียกได้เลยว่าจะมีการแอบกักออปชั่น แต่เข้าใจนะครับว่าถ้าเกิดไม่กักนี่ราคาพุ่ง ส่วนราคานะครับรุ่นขับ 2 จะอยู่ที่ 1,704,000 บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นขับ 4 นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,854,000 บาท ซึ่งถ้าเป็นรถเปล่าๆนั้นก็จะราคาประมาณนี้ แต่เมื่ออยากได้ออปชั่นใช่ไหมก็จัดให้ครับ ถ้าอยากได้ภายในสีสว่างนะครับเงิน 10,000 แต่ถ้าอยากได้แผ่นกันกระแทกในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพิ่มเงิน 5,000 เช่นเดียวกับ Ranger เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็มีแค่แบบเดียวครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แต่จะแบ่งเป็นเทอร์โบเดี่ยวที่กำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร มีแค่เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น กับเทอร์โบคู่ที่อัพให้มันเป็น 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะหรือ 10 จังหวะ และก็มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน4ล้อ ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับอัตโนมัติก็จะเป็นแบบแท่งพร้อมด้ามตรง แต่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าแทน ช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นอิสระ double wishbone ด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบ coil spring นะครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงทั้งหน้าและหลังพวงมาลัย power นั้นก็จะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่ และระบบเบรกนะครับก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อเรียกได้ว่างานวิศวกรรมนั้นก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นแบบยกแผงเช่นเดียวกับ Ranger นั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่าอีกจุดนึงก็คือมิติตัวถังครับ ขนาดตัวถังจะมีความยาวอยู่ที่ 4,914 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,923 มิลลิเมตร ความสูง 1,842 มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อ 2,900 มิลลิเมตร เรียกได้เลยว่าก็จะมีการปรับขนาดให้ไม่ต่างจากเดิมมากนัก อันนี้ถ้าที่เคยฟังมานะ สีตัวรถมีทั้งหมดสีนะครับ แต่ก็จะมี 5 สีที่เป็นสีฟรีนะครับ เลือกได้เลยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มกับอีก 2 สีที่ต้องจ่ายเงิน เริ่มจากสีดำ Absolute Black นะครับ ก็จะเป็นดำเข้มอย่างที่เห็นนี้ แล้วก็สีเฉดใหม่สำหรับ Everest โดยเฉพาะก็คือสีเทา Metal Grey นะครับ แม้ว่าสีนี้ก็จะมีมานานสักพักแล้ว แต่กับ Everest นั้นนี่คือสีแรกที่เขามี ส่วนสีสำหรับสายหรูนั้นนะครับตอนแรกก็จะเป็นสีทอง แต่ตอนนี้ครับก็จะเป็นสีน้ำตาล Equinox Bronze นะครับ ซึ่งก็จะมีความเข้มแล้วก็ดูดีในสไตล์ของผู้ใหญ่เลย เจอสีเข้มๆมาจนรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้มมากไปหรือเปล่า คราวนี้กลับมาที่สีอ่อนกันบ้างครับ ก็คือสีเงินอลูมิเนียม ซึ่งเป็นสีที่โทนเรียบง่าย แต่ว่าเข้ากับได้ทุกเพศทุกวัยเป็นอย่างดี และสีสีที่พูดถึงมาทั้งหมดนี้มีให้เลือกกันครบทุกรุ่นย่อยเลย แล้วก็เป็นสีพิเศษนะครับ ชื่อว่า Lightning Blue นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มอย่างที่เห็นนี้เลย ซึ่งสีนี้นะครับต้องเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นถึงจะเลือกได้ต่อให้รุ่นนั้นเป็นรุ่นท็อปกว่านี้และมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ราคาไม่สูงมากยังไงก็อดอยู่ดี สีฟรีๆก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมีสีที่ต้องเสียเงินเพิ่มกันบ้าง เริ่มจากสีขาวกันก่อนเลยนะครับ ชื่อว่า Snowflake White Pearl นะครับ สียอดนิยมสำหรับรถยุคนี้เลยทีเดียว สีโทนแดงนะครับ ที่เมื่อก่อนนี้ก็จะมีสีเขาเรียกว่า Sunset Orange นะครับ คราวนี้ก็ใช้ชื่อว่า Sedona Orange ซึ่งจะมีความเข้มกว่ากันเยอะเลยอะ ทางนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้สีพวกนี้นะครับ ก็ต้องจ่ายเงินถึง 12,000 บาท และมีให้เลือกกันครบทุกรุ่นเลยนะครับ ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ford Everest โฉมใหม่นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย แต่ก็จะมี 4 สเปคให้เลือก พร้อมกับสีตัวรถถึง 5 เฉดสีฟรี และ 2 เฉดสีที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มกับ 2 ขุมพลังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ใครสนใจก็ไปสามารถดูรถได้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศนะครับ ซึ่งคันต่อไปที่จะมาเล่านั้นคืออะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ